สวัสดีให้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phuwa9 Channel นะครับ มาเจอกันวันนี้ก็มา react กันดีกว่าฮะ ซึ่งเพลงที่ผมจะ react ในวันนี้ครับ อยู่ในอันดับ สอง มาแรงของ YouTube แล้วก็เป็นผลงานจากแรปเปอร์นะฮะ จากแดนใต้เลยนั่นก็คือ P-HOT นี่เองนะครับ กับเพลงที่ชื่อว่ารำวงในดงชบา เอดูน่าสนใจนะฮะ เพลงนี้ดูท่าทางจะโจ๊ะโจ๊ะและที่สำคัญเขาไม่ได้มาคนเดียวครับ เขามีศิลปินที่มาร่วมเอ่อ featuring ด้วยในเพลงนี้นะฮะ ก็มีดาวรุ่งเลย RachYO นะครับแรปเปอร์หนุ่มหน้าใสนะฮะ แล้วก็มีปู่จ๋าน ลองไมค์ PMC แล้วก็ F.HERO หรือพี่ก๊อฟ ฟักกลิ้งฮีโร่ ครับ ก็ได้มาร่วมร้องในเพลงนี้ด้วยนะฮะรำวงในดงชบา รู้สึกว่าตอนนี้ครับเพลงนี้อยู่ที่ หกแสนนะฮะ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด วิวปล่อยมาเมื่อวานเลยครับ ยี่สิบเก้า กุมภานะฮะ เอาเป็นว่าเรามาดูดีกว่าครับว่าเพลงนี้จะเป็นยังไง และฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Phuwa9 Channel ด้วยละกันนะฮะ Seven Street นะ อ่าบรรยากาศดูโจโจ เย้ดีเจวิว <laughs> เฮ้ย beat ดี เฮ้ยเพลงแม่งโจอ่ะ beat ดี มีดีเจวิวด้วย
อย่าเพิ่งมาทำทำไมดวงตาพี่หวานฉ่ำพี่ส่งตะวันให้น้องไงนะไม่ได้แกล้งปั่นโอ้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 ไม่ดอกจำปี
beat โคตรไทยอ่ะ อ๋อ อ่ารัชโย
มีเรื่องที่จำเส้นมีมันบังตาอายุสิบแปดตอนทันว่าเลยอยากเด็กเธอในทันที่เข้ามาได้หมดแต่ตอนนี้ไม่มีคดีบัญชาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเนี่ยค่ะเห็นอกเราอยากจะทดก็เธออย่าพึ่งเข้า
<laughs> เอ็ม วี โคตรสีสันอ่ะ
เธอประชดจะเข้ากรอบเรือวันเดียววันละฉันจะก็คว้าและเข้ากรอบแต่อย่าสนุกยิ่งไปกว่านั้นเธอมากับฉันและเข้า
ไม่ดูดกัญชงกัญชาด้วย <laughs> เคียนอะ
ในหมู่บ้านของผมลุงคำชอบกินต้มไก่แกเดินเข้าไปในป่าหาสมุนไพรมาใส่แกบอกเจริญอาหารน่ะดีกว่ากินเหล้าเถื่อนถ้าต้มเป็นน้ำซุปแกกินได้กันเป็นเขื่อนชีวิตสุขีมีป้าสีเป็นภรรยาแกแอบมาว่า
เอ อปู่จาน อุ้มไก่นะ
ว่าเสริมข้าวโภชนาเย็นย่ำค่ำลงผมเห็นแกนั่งเฮฮาแกเริ่มปิดลงแล้วก็
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไม่ดอกจำปี
อ่าต้มไก่ต้มไก่ เอ้ยน่ากินว่ะ
รำวงเดาเดาล้อมวงกันเข้ามาสาวสาวเขาเขาบอกวัน
อ่าพี่กอฟฟักกิ้ง
เมาเมาเมาออกงานกันทุกคืนต้องมียันเช้าเช้าเช้าข้อความในกรุ๊ปไม่อ่านถ้าฟุกไม่ผ่านต้องลุกมาพังงาดอย่างกับคุบไล่ขาดสุดสายป่านดับป่านหลายกาด
ต้มไก่ใส่อะไรเนี่ยหัวเราะเชียร์
เรามาลำวงเราไม่ดูดกัญชงเราไม่ดูดกัญชา เรามาลำวงมาเดินจงกรมในดงชบา สาวเอ้ยไม่ต้องยืนงง
หัวเราะกันใหญ่เลย ต้องกินมะละกอแน่
จากตัวทรงแล้วก็เถิบเข้ามา มาเรามาลำวงเราไม่ดูดกัญชงเราไม่ดูดกัญชา
ๆอ่าตำรวจ
เรามาลำวงมาเดินจงกรมในดงชบา ไม่ต้องยืนงงดูจากตัวทรงแล้วมันตรง
หนีเลยครับ
ไม่ต้องกังวลแล้วดูจากตัวทรงแล้วก็เถิบเข้ามา
ดีจีวิว มึงหลบอะไรของมึงเนี่ย เนียนเป็นโอ่ง
เล็กนะน้องแต่ท้องนะจ๊ะอาฮี
ยี่
เรามาลำวงเราไม่ดูดกัญชงเราไม่ดูดกัญชา เรามาลำวงมาเดินจงกรม
เออเพลงแม่งโจ๊ะเดีย
ไม่ต้องยืนงงแล้วดูจากตัวทรงแล้วมันตรงเข้ามา สาวเอ้ยไม่ต้องกังวลแล้วดูจากตัวทรงแล้วก็เถิบ
โอ้โห ถือว่าเป็นเพลงที่เอาไว้เปิดต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เลยนะ ผมมั่นใจว่าคงจะต้องมีคนทำเวอร์ชั่นแบบยกล้อหรือเวอร์ชั่นรีมิกซ์แน่ๆนะฮะ เวอร์ชันต้นฉบับก็โอเคนะครับ สนุกสนุกนะรำวงในดงชบา นะครับ P-HOT featuring กับ RachYO ปู่จ๋าน แล้วก็ F.HERO นะฮะ ดู เอ็ม วี โคตรสีสันเลย ดูแล้วแบบโคตรงานวัดอะโคตรรำวงสุดๆนะครับ แล้วก็ดูเสื้อผ้าก็สีสันแสบดากอะ และที่สำคัญคือตัวแย่งซีนนะผมยกให้เลย ดีเจวิวนะฮะไอ้ฮีเนี่ยคือแบบ นะ ช่วงนี้น้องเขามาแรงจริงๆนะครับ เอามาอยู่ใน เอ็ม วี ก็ทำให้รู้สึกว่ามีความสนุกสนานมากขึ้นเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนตัวเพลงไม่มีปัญหาครับ ฟังได้สนุก แล้วก็ติดหูร้องกันแบบ เฮลเฮลรำวงโจ๊ะโจ๊ะกันเลยสไตล์ไทยๆนะครับ มา มาดูคอมเมนต์กันดีกว่านะครับ ก็ ใครชอบกินต้มไก่บ้างครับ อันนี้ปู่จ๋าน ลองไมค์มาเม้นเองเลยนะฮะ ใครชอบกินต้มไก่ ต้มไก่ใส่ใบอะไรนะทำไมเขาหัวเราะกันนะฮะ ต้องใบมะละกอแน่ๆเลยนะครับ แล้วก็มีคนคอมเมนต์อีกครับว่า P-HOT เนี่ยมีเอกลักษณ์ทุกเพลง ไม่เคยจำเจชอบมากครับนะฮะ แล้วก็ชอบสไตล์การแรปของทุกคนมากนะฮะ ทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเองแตกต่างกัน แต่ก็เข้ากันได้อย่างดีนะฮะ จากคุณ สมใจเงินอำนวยผลก่อนหน้านั้นก็พีฮอตมีเอกลักษณ์เนี่ยก็ของคุณวาลิสเคนะครับก็ถือว่าคอมเมนต์ในแง่บวกโอเคเลยนะฮะ สำหรับเพลงนี้นะครับอ่ะก็ใครคิดเห็นอย่างไรฮะกับเพลงนี้ก็ลองมาพูดคุยกันดูนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าเพลงนี้ในช่วงสงกรานต์ต้องได้เปิดแน่ๆนะฮะก่อนหน้านั้นใช่ไหมวิบวับนะครับอันนี้ก็สร้างกระแสกันวิบวับทั่วบ้านทั่วเมืองเพลงนี้ก็ผมว่าอาจจะสร้างสีสันต่อจากวิบวับก็เป็นได้นะครับโอเคฮะจบการ react ของผมเพียงเท่านี้ ก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Phuwa9 Channel ด้วยละกันอยากให้ผมเอ่อ reaction เพลงอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับมาละเหวยมาละวาบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ